ทำมาแวะไหว้พระ
เอา นอกกันมา เรียนเนี่ย
ไปจ้าจวด
ตกรถ
สายจวด
ใจเย็นๆเด้อข่อยถือโทรศัพท์
สู้ชีวิตนะ
อืม
สู้ชีวิตอยู่นะ
สู้ชีวิตอยู่
สู้ชีวิตอยู่นะ
จับคือเอาขึ้นสูงเดี๋ยวก็ตก
เอ้าทำไมมันใกล้จังเลยอ่ะ
มันบ่เห็นหรอกกล่องอีหยังบุ ถึงแล้วค่ะ หินสามวาฬ แต่ต้องเสียค่าเหมารถขึ้นมานะห้าร้อยอ่ะ แล้วก็เสียค่าเข้า
ยี่สิบบาท
เสียค่าเข้าคนไทยคนไทยยี่สิบ
คนไทยยี่สิบ
แต่ว่าเฮาหักมาอัน
หันเป็น
มาหาร มามาหารมาหารกับคนอื่นเขา
คนละสองร้อยห้าสิบ
เราขึ้นรถคันหนึ่ง มีสองกรุ๊ปแบ่งหารกัน
อืม
ทางโน้น อ้าวย่างไปเมือง เดี๋ยวแนวซองเกาะ
สองได้ไหม
มันมันตามมันเนี่ยมันเป็นจุดชมวิวถ้ำฤาษี
ฮะ
สองยังจำได้ไหม
เอามันเป็นจุดชมวิวเฉยๆยังไม่ถึงสาม
เอานะครับ
ฮะ
เขาไม่ให้หยอดเหรียญ
ผมกำลังจะหาแลกอยู่ครับ
แลกกับใครอ่ะ
มีให้น้องแรกไหม
แลกกับใครอ่ะ
มีร้านค้าไหม
มีมีเหรียญเปล่า
อันนี้ยังไม่มี
บ่มีมีแต่ใบ ไม่จะใบ
เขาให้เขาให้เอาเหรียญยัง
เดี๋ยวเสีย
เหรียญสิบ
สิบบาทบ่มันมองบ่เห็นเลยบ่
เอาขึ้นมาบัง ใคร
มองไม่ ก็ต้องหยอดบ่
ต้องยอดก่อนต้องเห็นบ่
เขาต้องย้อนมา
ขอแลกเหรียญไหมครับ
อันนี้แค่จุดชมวิว
ไม่แม่ต้องไม่ใช่แม่ต้องกระโดด
จุดชมวิวอะไรนะตัวเอง
ฮะ
จุดชมวิวอีหยังเกาะ
ชมวิวถ้ำฤาษี
มัน
จุดชมวิวถ้ำฤาษี
มันกระโดดได้ซ้ำนี่ เฮ็ดให้เบิ่ง ปฏิเฮ็ดให้เบิ่งข่อยเรียนรู้มาล่ะ ข่อยยังอันนั้นเราบ่เอาเฮ็ดจังซี่อ่ะใส่ไปใส่
ว้า
มา
เออทำทา
ถ่ายวิดีโอเด้อ
เอาก็ต้องถ่ายรูปบ่แม่นบ่ เอามันมันเป็นทาต้องถ่ายถ่ายรูปจะจะไปไกลได้เลย
โว้ยบ่ไก่เรากิ่งตรงนี้เราบ่บ่เหลือทางหยังเลยนี่
อืม
อ่าหนึ่งสองสาม
เออ
เอาไหม หนึ่งสองสาม ไปซ้ำขาข่อย
ได้ปะ ได้ไหมปอ เอานึกว่าลุงมาจนแปลนเบิดแล้วแถวนี่ ไป ไปเดินค่ะ เอาเอามึงถ่ายกูกูสิไป ไปเราจะไปดูหินสามวาฬกันนะคะปั๊บปั๊บ ขอให้ผู้ชายเดินหน้าก่อน ถ่ายรูปเหรอเมื่อกี้
ใช่
มา แล้วค่อยตัดแล้วก็ไปลงใหม่ ที่หินสามวาฬ เหมารถขึ้นมา
ไม่เห็น
คันละห้าร้อยถ้าสองกรุ๊ปก็หารกันคนละครึ่งสองร้อยห้าสิบแล้วก็เสียค่าเข้าอีกคนละยี่สิบ ถ้าใครอยากมาฟรีไม่ต้องเสียค่าเข้าคือต้องเกษียณก่อนนะ
หกสิบก่อน
หกสิบก่อน
หกสิบก่อนค่อยมา
ใช่ค่อยมา
<laughs>
เดินไปอีกจนขาขวิด อากาศเย็นยังเพราะว่า
เออเอ้ยเราเดินในร่มวะ ใครตัวบไดปีนลุงวะ
ยังไข่อยู่แล้วว่าไม่ได้เปลี่ยนแล้วว่า
ท่าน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 ในไพ่มันโค้งมาแบบเป็นอุโมงค์เลยที่สวยงามเนาะ
เนาะแต่ว่ามันหนามันหนามันหนาหนาหนาวแล้วเด้
เออ
อ๋อท่านท่านสองท่านสองอุ้มขึ้นมาผมด้วยกันแล้วเขาจะเห็นแบบ
มันก็เลยบ่มี เนาะ
นุ่นแม่ของเรา
โอ้ยบ่แม่น บ่แม่นหนาฝนมันจะหุ่มมาอยู่วะ
แล้วก็พี่ชายของพ่อ
แม่ ถ่ายคลิป
ถึงแล้วไม่ไกลหรอกถึงแล้ว
แต่ว่าสิหอนนี่หน่อย
แต่ว่าสัญญาณโทรศัพท์บ่มี
แต่ว่าก็สิหอนนิดหน่อยคือว่า
ฮ้อนแหน่จักหน่อย <laughs> บ่น้อยนะเบิ่งจากแดดแล้ว
เอาสามสิบนาทีก็พอ โอ้ยเอาสามนาทีก็พอ
โอเค
แม่ มีบ้านพ่อกับบ้านแม่ ไปบ้านพ่อก่อนพ่อป่ะ เนี่ยเนี่ยค่ะป่าย บ้านอีพ่อบ้านอีแม่ <laughs> ไปทางบ้านพ่อก่อน
แต่มันเป็นทางลื่นลงไปเนี่ยระวัง
นี่เขาเขาเขาห้ามเขาห้ามเขาห้ามเกินสีเนี่ย แม่นค่ะ
เก็บอะไร มันจะ
บ้านบ้านแม่
บ้านแม่เขาจะไปทางนั้น อัน เป็นผู้ใดพามาที่แดกนี่เป็นผู้ใดพามาเห็นที่แดก
ห้ามข้าม เส้น
จำถ่ายคลิปตะตุ้ยนี่นะย่างซื้อๆนี่ค่ะ
ถ้าเราจะให้แถมถ่ายรูปเราจะทำยังไง
อืม
เราต้องดึงสติกเกอร์ไปติดตรงนู้น
อืม ฝั่งฝั่งโน้นคือวานแม่ ใส่สามวานน่ะ
ใส่ละวานหนึ่งถึงสามวาน
นี่เด้
ตัวที่สามล่ะ
อันตัวที่สามมันอยู่ใส่
เน่น่ะ เน่ตัวที่สาม
โอ้แล้วตัวที่สามหน่อยๆนั่น
อ๋อล้างพ่นหน่อยๆพ่นพ่นพ่น
พ่อแม่ลูกเขาว่าวะ
อ๋อ
แบบนี้เขาต้องไปทางกลางด้วยนี่ บอกบอกคือตอนไปเด็กหน่อยอ่ะพาเข้ามาอย่างนี้
เออผ้าเฮามาอย่างนี้ แม่ผ้าเฮามาอย่างนี้
พาเขามาอย่างนี้ วันนี้เขากับที่สามตัวเนี่ย พาเข้ามาอย่าง จะพาข่อยมาอย่างนี้
มาจากเพิ่งเห็น
มาเบิ่งหิน
มาบังหิน
มาเบิ่งแต่หินเดี๋ยวบอก
อุ้ยเสียวเสียว
ยังเดียวสูงไหน
เฮ้ยเขาต้องไปให้มันสุด
เหรอ
ไปแม่มึงไปนิดเดียวเลย
โอ้
อย่าอย่าพิพาน
ความรู้สึก พุ่น แมนผู้หนึ่งต้องไปอยู่หินฟังทางพุ่นแล้วก็มาทายผู้หนึ่งผู้ใดสิทายก็อยู่ทางพี่
อยากเบิ่งเว้ยแต่ว่าหักก็ย้าน
บ่อยากเมือง พ่อล่ะ ตัวเองต้องไป วานวานแม่แล้วก็ถ่ายมาเขาจะอยู่วานพ่อ ตัวเองเดินไปวานแม่ แล้วเขาจะยืนอยู่วานพ่อ
นี่อีกตัวหนึงอยู่หลานเนาะเนาะ ก็หน่อยก็เก่า
ก็สวยของเพิ่นอยู่
ต้นทุนกระดาษเลย
พุ่นน่ะ
เป็นยังไงลูก
ใจเย็นเด้อ เป็นไงเธอว่า อุ้ยรูปนี้สวยมากหันหน้ามานิดนึงดิ เลย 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 น่ารักอ่ะ
เขาวิหารลึกตัวนี้ได้ดิ
เมื่อกี้เราไปหาวาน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 พ่อเสร็จแล้วทีนี้เราก็จะไปหาวานแม่ <laughs> สี่เวียน เมืองสภาพ เขาเจ้าคือพากันมุดเขามาเก่งคือแถมมึงอะคุณอ่ะ โอ้ <laughs> อันแม่กับลุงจนบ่ยางมานับอ่ะ
ไปไหน
วานแม่วานพ่อ ไปแต่วานพ่อก็พอแหงแล้วมันยังมาวานแม่อีก สภาพ เป็นไง วันที่สาม ตอนนี้เรามาวันที่สองแล้ว ฝั่งฝั่งโน้นวาฬพ่อ คนเยอะๆโน้นวาฬพ่อ อีฝั่งนี้วาฬแม่เป็นไง วาฬแม่สวยปะ
ไม่เสียวเหมือนมันพ่อมันพ่อโคตรเสียวเลย
เหรอ
อันนี้เจ้ากว่า
วานวานพ่อเสียวกว่านะคะ แต่วานแม่มันใหญ่กว่าป่ะ
อืมใหญ่ใช่
ใช่ปะ
อันนั้นไม่มีทางเดินเลย
ใหญ่ เขาม้อนเห็ด
แม่นป่ะ
จังนั้นเขาก็
แต่ว่ามันมันมัน
ถึงเห็ดเขาเถิมมูวิวจังสิไหม
เออมันเป็นแต่หยาในอันนั้น
อืมมัน
มัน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  มันมันมันนุ่นมันนุ่นหน่อยมันเป็นแต่หยานกว่า อุ้ย
รักก็คือรัก ลง
ไม่พอหรอปอ
ก็คงตอบไม่ได้ มาแล้วบ่ครับ
อืม
เริ่มมาแล้ว
ปอไปเมืองอีหยัง ปอ ไปเมืองอีหยัง
ดูช้าง
เออมาเจอช้างพอดีโชคดีไปอีก ใส่สาก
ช้างแบบใด
นี่ไงช้าง
ครับนี่แหละครับ
เออเวลาถ่ายรูปอย่าให้ช้างตื่นนะ
เห็นช้างเห็นช้าง
โอ้ย
ตอนนี้ช้างกำลังหลับ
นี่บอกขาช้าง อัน อุ้ยเหมือนเลยเหมือนช้างเลย
เออเหมือนเหมือนอยู่นะเอ้ยเหมือนอันนี้เหมือน
เหมือนช้างเลยใช่ไหมเหมือนปะ ไปเมือง ทุกคนเห็นช้างไหม เห็นช้างยังคะ <laughs> โอ้ยช้างอ่ะ
เห็นว่าน้องหัวช้างอะนะหัวช้าง
หัวช้าง
เออ คือเหมือนอยู่นะ
มันคืออยู่
ช้างมันนอนโงกนะนอนโงก นอนง่วงนอนมาก็นอนโงก
ถ้าเป็นวัดนี่ป่านนี้คงไหว้ไหว้สักการะกันหมด
<laughs> แมนค่ะไปโดดค่ะ นักหน่อยโมโหจักหนกไหม
เดี๋ยวข้ากูเป็นแม่เขานางถ่ายเงินลุง กินผิดมองมาติ
เออดีขึ้น
อ๋อ
เจอกับเพื่อน
มันกระซิบ มันกระซิบว่าคือเห็นเต้าบ้านห้าวันบอกฮะที่มันเป็นล้านน่ะ มันเป็นล้านแล้วก็เป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่น่ะ
ข้างหลังเอา
สามพันบ่
สามพันโบ
ภาชนะไหน
แต่ว่าบ่ท่านเคยเห็นอันนี้หมอสามพันโบ
<laughs>
น่าจะว่ามัน
อุ้ย
ลอยดุม
เขาเอิ้นอิหยังสร้างหน่อยดุม
สร้าง
สร้างอ๋อสร้าง
เลยครับหลุมไปหลุมมันเลย
สร้าง
ร้อยหลุม
สร้างดอยหลุมเขาก็ว่ายังซอเสือสลางองู
เออธนาสร้าง
สร้างบักคัก
สร้างบักคักเลย
เป็นไง
ว่านะ
ดาบสร้างเสือ
ให้หน่อยดิ
พี่ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
เออมามาเนี่ย
ถ่ายด้วยแม่
เออเนี่ยเราอยู่รูนี้เนี่ย เออบอ
อยู่นู้น อยู่บ่อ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 ใกล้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 อาร์มอ่ะ
เออ
เรียกพี่ก็ได้ไม่ต้องเรียกอาก็ได้เดี๋ยวสิแก่
แย่ไปใช่ไหม
เดี๋ยวพี่แก่
ผมไทยหายบ่จะได้อยู่น้ำกันหมดทุกคน
คือบัวหน่อย
เจ้าภาพกันเลยครับ
เออ
ให้มันให้ให้มันทายให้บ่
อุ้ยบ่บ่ทายอยู่อ่ะน่ะ